5 4 3 2 1
สวัสดีเจ้า น้องป๊อปเจ้าจาก The White Hotel เจียงใหม่บ้านเฮาค่ะ วันนี้วิ่งรุ่นประชาชนค่ะ แล้วก็ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกสนุกค่ะเป็นกิจกรรมครอบครัวค่ะ
Hello everyone! Today we come for this fun run for Kasintorn St. James International School. And today it was so much fun, and we are like in a zoo. Let everyone come out and run to become exercise and get stronger.
วันนี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้ดูสัตว์หลาย ๆ ชนิดเลย
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเกิน limit ของตัวเองไปค่ะ ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ แต่ก็พอเข้าเส้นชัยแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาวิ่งในการกีฬานี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความกดดันอะไรเลยค่ะ มีแต่ความสนุกแล้วก็ได้ดูสัตว์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนออกมาออกกำลังกายกันเยอะ ๆ นะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
สนุกครับ
นะครับ
ปีหน้าจะวิ่งมาเยอะๆนะครับ
วันนี้สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับ